มันไม่เลือกหรอกขอแค่มีเนื้อมันเอาหมดไอ้นี่นั่น
มีเนื้อ
ก็คือกิน
แค่มีเนื้อ
ต้องการขโมยไก่ไปกิน
หมูหมากาไก่
มา
รถเหยียบอ่ะมันไม่ปล่อยทิ้งไม่หรอก
เอาแค่ไก่พอเพื่อนเอาไก่แค่พอเอาแค่ไก่พอ
อ๋อเหรอ
รถชนหมาแต่ที่เจ้าไปฝังจะเอาไปกินบัว ไม่ต้องพูดมากรู้หมดแหละ
เดี๋ยวก่อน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 
พอขาดก็พอเลย
ยัง
ออกมาเลย
ก็เอาไปละบัว
เอามาเลยออกมาเลย
เดี๋ยวก่อน
ขอโทษก่อนงั้นเรื่องมันเยอะกว่านี้
คุณ นั่งนั่งนั่งครับนั่ง
โอเค
นั่งครับคุณไมเคิลคุณนั่งลง
ป๋า
อะไรฮะ
ต้องเคลียร์เรื่องนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ชาวโลกเขารู้หมดแล้วนะว่าแชมป์โลกกินหมานะป๋า
อย่าไปจะเก็บเอาไปทำบุญ
อ๋อเก็บไปทำบุญ เดี๋ยวก่อนนะไปทำบุญ
ทำบุญด้วยการกินนี่นะ ว่าเปล่ามันขูดขนแล้วมันก็
อย่าไปเชื่อใครเราเก็บเอาไป ทำบุญเอาไปฝังให้ดีเราไปปล่อยกลางทางไม่ได้
เอาไปฝังเอาไปฝัง
บัว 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 เนี่ยมันย้ายไปอยู่เชียงใหม่ทุกเช้ามันจะให้เด็กวิ่งสำรวจก่อน ก็นึกว่ามันกลัวหมากัดหมูกัด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้แฝด
ที่ไหนได้
ไอ้แฝด
เขาออกไปวิ่งเขาเป็นนักมวยเขาต้อง
ครับ
ไอ้โทนี่
วิ่งตอนเช้าใช่เปล่าใช่เปล่า
เดี๋ยวใจเย็น
ไมเคิล
ไมเคิล
ไอ้ไมเคิล
ใจเย็นๆเพื่อนค่อยๆคิดแล้วค่อยๆพูดเอาจริง
จะตั้งใจพูดให้เด็กไปวิ่งเพื่อไปดูว่าผลไม้ตัวไหนสุกแล้วก็ไปขโมยเขากินไอ้บัว เชียงใหม่เละหมดแล้วเพราะเนี่ยเขาปลูกผลไม้มากิน ให้เด็กไปสำรวจ
ทำไมทำแบบนี้พี่บัว
รู้หมดว่าซอยไหนสุกไม่สุกอ่ะ
จริงป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ย
ดูหน้ามันจริงจังด้วยนะนั่นน่ะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าจริงไหม
ดูหน้า มันก็ต้องมีบ้างแหละ
มันก็ต้องมีบ้าง
มันก็ต้องมีก็มันวิ่งผ่านใช่ปะล่ะ
อย่าต่อยบัวอย่าต่อย
ไม่ อย่าไปกดดันสิรู้ใช่ไหมว่าชาวบ้านเขาแบบปีหนึ่งเขาผลิตออกมาได้ผลผลิตนะไปเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ย
ไม่คือก็เข้าใจอยู่แต่มันก็พอไม่ได้เอาไปเยอะเอาแค่
อะไร
พอกินพอชิม
ขโมยอะไรไป พอชิม
พอชิมหรือพอกิน
ลำไยสุกอะไรเงี้ยโอ้โหลำไยของทางเชียงใหม่มันเยอะอยู่แล้วเงาะอะไรเงี้ย
อ๋อแล้ว ไปกี่คนเงาะ
เงาะด้วย
เงาะก็มา
วิ่งเข้าสวนเงาะเลยแล้ว
ไม่ใช่คือไอ้สองข้างทางเนี่ยมันเป็นสวนแบบพวกผลไม้หมดเลย
ผลไม้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ที่ค่ายมีเงาะมีลำไย
มีอะไรบ้าง อ่า
มีแก้วมังกรข้างรั้วเขา
เออ
ครับ
ปลูกอ่ะ
อ่า
ก็แค่หยิบมาคนละลูกคนละ
ไปกี่คน
ไปประมาณ10 10 10 10 10กว่าคน20 20 20 20 20 คนเงี้ย
คนละลูกคนละลูก
สวนกิ่งหายหมดเลย
โล่งชอ
ก็นักมวยก็ไปเป็นแก๊งไง ทำไมมันรู้วะเฮ้ยไอ้ทำไมรู้ไอ้เพื่อน
โอ้ยไม่รู้ได้ไง
แสดงไปกับเราใช่ไหมเองเป็นคนเข้าไปเก็บใช่เปล่า
ไม่ได้เก็บยากหรอกนะเก็บเองตลอดบัว ชอบลูกไหนเป็นเลือกเองคนแบบไม่มีหรอกว่าจะให้คนอื่นเลือกให้ทุกเรื่องอะบัว
เอาละเว้ย
แต่นี่เหมือนเขาโกรธอะไรกันมานานแล้วป่านะ
แต่ปัญหาคือเขาจะซีดอีกนานไหมเนี่ย